วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลให้สนใจประจำวันอังคารที่ หก ธันวาคม สองห้าหกห้า ครับ เราอยู่กันในศึกฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ระหว่างโมร็อกโกครับจะพบกับสเปนเวลา สี่ทุ่มตรง และนี่คือฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วครับ เอาละฮะ เรามาดู Head to Head คู่นี้ครับ เคยเจอกัน หนึ่ง เกมเมื่อฟุตบอลโลก สี่ ปีที่แล้วนะครับ สเปนทำได้เพียงแค่เสมอกับโมร็อกโก สอง ประตูต่อ สอง แบบสุดมันนะครับ ส่วนสถิติผลงานในรอบ group stage ครับ ในฝั่งของโมร็อกโกปีนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากครับ เกมแรกพวกเขาเสมอกับโครเอเชีย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เกมที่สองเนี่ยชนะเบลเยียม สอง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็เกมที่สามครับเอาชนะแคนาดาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในฝั่งของสเปนครับ สอง เกมแรกพวกเขาชนะคอสตาริกา เจ็ดศูนย์ ครับ เสมอกับเยอรมนี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้ญี่ปุ่นไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง แต่ว่าเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับ เอาละฮะ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ preview กันบ้างครับ line up และ performance วันนี้ครับ ในฝั่งของโมร็อกโกถือว่า full team นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บเช่นเดียวกับสเปน ส่วนแผนการเล่นครับ โมร็อกโกวันนี้จัด สี่ สาม สาม มาสู้กับสเปนครับ ผู้รักษาประตูเป็นบูเนลส์นะครับ เซนเตอร์ฮาฟมีซาอิดยืนคู่กับเอกาดนะครับ ทางซ้ายมีมาซาดู ทางขวามีฮาคิมี่ครับ ตรงกลาง สาม ตัวมีอาราบัตนะครับ ซาบิรี แล้วก็อูนาฮี ส่วนตรงกลาง สาม ตัวมีเอเนสลีนะครับ กองหน้าตรงกลางทางซ้ายมีบูฟาว ทางขวามีฮาคิมซีเยกนะครับ ในฝั่งของสเปนครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับ ผู้รักษาประตูเป็นอูไนซิมองครับ เซนเตอร์ฮาฟมีโรดี้ยืนคู่กับตอเรสนะครับ ส่วนปีกซ้ายเออส่วนแบ็กซ้ายนะครับเป็นจอร์ดี้อัลบ้าทางขวาเป็นคาวาคา แล้วก็ตรงกลาง สาม ตัวครับบุสเกตเล่นเป็นกลางรับนะครับกาวีแล้วก็เปดี้เล่นเป็นมิดฟิลด์รุกสองคน ส่วนแนวรุก สาม ตัววันนี้นะครับมีอาวาโรโมราต้าเล่นตรงกลางครับทางขวาเป็นฟรันตอเรสทางซ้ายมีเดนิเอลโอโมและนี่ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับของลูกทีมเอ่อลูกทีมของหลุยส์เอริสเก้เรามาดูกันที่เรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับสรุปคร่าวๆก่อนสามเกมที่ผ่านมา ในฝั่งของสเปนเนี่ยนะครับผมรู้สึกปกติและแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะแพ้ญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมก็ถือว่าทำได้ตามเป้าอาจจะมีนัดที่สะดุดเสมอกับเยอรมนีเท่านั้นเกมเดียวนอกนั้นถือว่าสอบผ่าน ในฝั่งของโมร็อกโกปีนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับพวกเขาอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งเหลือเกินร่วมสายกับทั้งแคนาดานะครับเบลเยียมแล้วก็โครเอเชีย แต่ว่าก็ยัง ผ่านเข้ามาเป็นที่หนึ่งของสายได้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับในทีมของโมร็อกโกคือเรื่องของสปิริตในทีมนะครับการทำงานเป็นทีมเล่นเป็นทีมต้องบอกว่าปีนี้โมร็อกโกน่ากลัวมากๆครับในฝั่งของสเปนนะครับสิ่งที่น่าชื่นชมในในทัวร์นาเมนต์นี้นั่นคือในเรื่องของฟุตบอลแบบสไตล์สเปนโดยเฉพาะนะฮะคือการได้เจ้าหนูกาบี้เปดี้ทุกตำแหน่งเล่นเข้ากันหมดนะครับแล้วมีรุ่นพี่ใหญ่อย่างบุสเกตเป็น ตัวคุมเกมกลางสนามเนี่ยต้องบอกว่าสเปนชุดนี้ถือว่าน่ากลัวครับวิงแบ็กสองฝั่งอย่างคาวาเคาแล้วก็จอร์ดี้อัลบ้าเป็นอีกสองพี่น้องนะครับที่เขาเรียกว่าคือเป็นอีกสองรุ่นพี่ที่คุมน้องได้ดีนะครับในเรื่องของการเจอกับทีมใหญ่ๆประสบการณ์ของทั้งสองคนเนี่ยช่วยทีมได้เยอะในฝั่งโมร็อกโกเนี่ยนักเตะที่น่าจับตามองนั่นคืออัมราบัตนะครับฮาคิมี่รวมไปถึงบังคิมนะครับต้องบอกว่าสามคนนี้เนี่ยกลายเป็นเดอะแบกแล้วที่ลืมไม่ได้คือซาอิดครับคู่เซนเตอร์ของโมร็อกโกกับเอกาดเนี่ยผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยพวกเขาเสียไปแค่หนึ่งประตูเอ้ยสองประตูนะครับในเกมที่ เออขออภัยครับพวกเขาเสียแค่หนึ่งประตูในเกมที่แพ้เออที่ชนะแคนาดา สองหนึ่ง นะครับกล่าวขอไปนอกนั้นเนี่ยนะครับเจอโครเอเชียเสมอแล้วก็ตบเบลเยียมแบบ สองศูนย์ เนี่ยไม่ธรรมดาเหลือเกินส่วนในฝั่งของสเปนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเกมที่ผู้รักษาประตูเหนื่อยหน่อยนั่นคือเกมที่เจอกับ เยอรมนีนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่แพ้กับญี่ปุ่นแต่ภาพรวมทั้งหมดวันนี้นะครับ performance แล้วก็เรื่องของชื่อชั้นตัวผู้เล่นเนี่ยสเปนเป็นต่อค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันที่ตำแหน่งต่อตำแหน่งครับผู้รักษาประตูวันนี้ผมให้ในฝั่งของบูโน่นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ผลงานได้ดีครับส่วนในซิมองก็กลางๆนะครับไม่ได้เด่นแล้วก็ไม่ได้ได้แย่สักเท่าไหร่คู่เซนเตอร์มองว่าสูสีนะครับเผลอๆเนี่ยความเป็นทีมเนี่ยอาจจะให้โมร็อกโกมากกว่าด้วยนะครับแนวรับสี่คนถือว่าไม่ธรรมดาครับมาซูรูฮาคิมี่วันนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งเหมือนกันแล้วก็ไม่กลัวใครเช่นเดียวกันนะครับในฝั่งสเปนเนี่ยโรดี้ยังคงเป็นเดอะแบกนะครับส่วนฮาโบตอเลสผลงาน drop ลงไปมากครับ หกจุดสองห้า ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่เช่นเดียวกับคาวาเคาอยู่ในเกณฑ์ทรงครับคนที่โดดเด่นนั่นคือจอร์ดี้ออบ้านะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเล่นดีมากเกมตรงกลางถ้าถ้าถ้าจะบอกว่าทีมที่ดีกว่าเนี่ยผมให้สเปนนะครับบุสเกตโดดเด่นในเรื่องของเกมรับอยู่แล้วแล้วก็ยังพอมีบางจังหวะที่ได้ช่วยเกมรุกในการถ่ายบอลให้กับกาบี้แล้วก็เปดี้นะครับขึ้นไปประสานงานกับตอเลสรวมถึงดานี่โอโมส่วนเกมตรงกลางของโมร็อกโกครับวันนี้ซาบิรีกับอูนานี่จะต้องเหนื่อยหน่อยละนะครับในการที่จะเล่นกับสเปนไม่งั้นเนี่ยถ้าเกมตรงกลางของโมร็อกโกสู้ไม่ได้นะครับก็ มันอาจจะส่งผลในเรื่องของเกมรุกครับส่วนเกมรับอย่างอัมราบัตผมมองว่าวันนี้ไม่มีปัญหานะนะครับเขาน่าจะได้รับแท็กติกแล้วก็เรียกได้ว่าแผนการเล่นจากเฮดโค้ชคนเก่งมาอยู่แล้วคือต้องการตัดเกมจากทั้งกาบี้แล้วก็เปดี้คือถ้าปล่อยถ้าโมร็อกโกปล่อยให้กาบี้กับเปดี้เล่นง่ายๆเนี่ยมันจะทำให้เกมของสเปนลื่นไหลเกินไปอันนี้อาจจะได้เห็นอาราบัตเล่นลูกหนักเข้าใส่นักเตะสเปนตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับส่วนซาบิลี่กับอูนานี่วันนี้จะต้องเค้นฟอร์มเก่งแล้วเพราะว่านี่คือเกมสุดท้ายที่พวกเขาจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับส่วนอื่นๆไปดูที่เกมรุกครับ ในฝั่งของสเปนดานี่โอโมทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเล่นดีสำหรับผมถือว่าสอบผ่านเล่นดีกว่าฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับส่วนฟรันตอเลสอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับนี่คือลูกเขยของลูริเก้นะก็ได้ลงตัวจริงทุกนัดนะครับส่วนอัลโรโมราต้าถือว่าสอบผ่านครับผมให้ให้สามดาวนะเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่ต้องบอกว่ามีโอกาสแล้วก็ทำได้ครับไม่ได้เหมือนในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นกับสโมสร ตรงข้ามกันนะครับในฝั่งของโมร็อกโกเนี่ยนะครับเอนเนสลีก็ต้องบอกว่าโอกาสเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองในเกมที่เจอกับแคนาดานะต้องบอกว่าโมร็อกโกจริงๆเนี่ยน่าจะเอาชนะแคนาดาได้มากกว่าสองประตูด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าใช้โอกาสเปลืองเกินไปส่วนบูฟอลนะครับแล้วก็บังคิมเนี่ยยังคงเป็นแบบให้กับทีมบังคิมถือว่าเล่นดีครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ประสบการณ์เยอะมากๆได้เอาเรื่องราวในสโมสรหรือว่าเอาชั่วโมงในสโมสรเนี่ยมาช่วยทีมได้เยอะเช่นเดียวกันวันนี้ผมมองว่าความหลากหลายของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าพอๆกันนะครับฟุตบอลของโมร็อกโกคือการเล่นบอลแบบ one touch จังหวะเดียวเนี่ยทำได้ดีมากนะครับส่งแล้วไปส่งแล้วไปส่งแล้วไปส่วนสเปนเนี่ยนะครับการ set up การเซตจังหวะเกมถือว่านี่คือสไตล์บราซิลสเปนฟุตบอลอยู่แล้วก็มองว่าคือถ้าวันนี้โมร็อกโกหาบอลไม่เจอก็เหนื่อยหน่อยถ้าสเปนจะครองบอลในแดนแล้วดึงให้ผู้เล่นโมร็อกโกมา pressing เพื่อไล่แล้วก็แก้ pressing เนี่ยนี่คือสิ่งที่สเปนทำได้ดีตลอดสามเกมที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะแพ้ญี่ปุ่นก็ตามแต่ถ้าโมร็อกโกนะครับเล่นได้บ้างนั่นหมายความว่าพวกเขามีจังหวะได้โต้สเปนได้มีจังหวะเขาเรียกว่าถ้ามีโอกาสได้ทำเกมบ้างเนี่ยสเปนก็จะเหนื่อยเหมือนกันรูปเกมวันนี้นะครับออกมาสูสีราคาก็ยังเปิดมาก้ำกึ่งพี่เวฟเปิดมาที่ครึ่งครบลูกลบสิบนะครับเขามองว่าสเปนเนี่ยชนะแน่ๆแต่อาจจะยิงได้แค่หนึ่งลูกแล้วก็กินครึ่งเขามองว่าถ้าจะอยู่สเปนเนี่ยคือคุณต้องใจถึงในระดับหนึ่งเหมือนกันว่าต้องยิงสองก็ถึงได้เต็มแล้วราคาก็ฟ้องว่าอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับส่วนผมรู้สึกว่าวันนี้ โมร็อกโกเข้ามาถึงรอบลึกๆขนาดนี้ได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับถ้าใครที่ติดตามโมร็อกโกเนี่ยพวกเขาเล่นดีตั้งแต่เกมที่เจอโครเอเชียแล้วด้วยแล้วก็คว่ำเบลเยียมรวมถึงตบแคนาดาแบบสบายๆเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าฟลุกแล้วนะครับระบบทีมดีมากนักเตะขวัญกำลังใจ spirit performance ทีมถือว่าสูงสเปนเจอญี่ปุ่นนะครับหลายคนบอกว่าสเปนล้มบอลหรือเปล่าสเปนตั้งใจเพื่อ ไม่อยากเจอสายแข็งๆอย่างโปรตุเกสหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมมองว่าเกมวันนี้นะครับ มีโอกาสหลายหลายครั้งเหมือนกันที่อาจจะได้เห็นโมร็อกโกทำเกมใส่สเปนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เห็นโมร็อกโกทำประตูสเปนได้ผมมองว่าน่าจะออกมาสูสีหนีแพ้เหมือนกันราคาเปิดมาครึ่งควบลูกและขอฟันธงมาเลยครับว่าวันนี้สเปนจะเอาชนะโมร็อกโกยากเหมือนกันถ้าจะชนะผมมองว่าแค่เบียดแค่ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วมองว่าโมร็อกโกนี้จะสู้สเปนได้อย่างสนุกตลอด เก้าสิบนาทีแน่นอนครับขอเลือกลองมาที่ราคาครึ่งควบลูกมองว่าโมร็อกโกยิงโชว์สาวเหมือนกันนะและก็โมร็อกโกไม่น่าจะแพ้เอาเป็นว่าอยู่ท่านรองสบายใจกว่าครับสุดท้ายนี้นะครับไม่รู้ว่าการวิเคราะห์ตรงใจนะครับแฟนๆในช่องหรือเปล่าแต่ก็อยากบอกว่าอันนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนะครับในมุมผมถ้าถามคนร้อยคนว่าเชียร์ใครแน่นอนว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเชียร์สเปนเพราะว่าทีมดูดีกว่าอยู่แล้วแต่อย่างที่เห็นครับว่าสเปนนะครับเกมล่าสุดกับญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็เกมที่เจอเยอรมันเนี่ย เห็นอยู่แล้วว่าพวกเขามีช่องว่างอย่างไรนะครับการโดน pressing สูงนะครับการโดนบีบในแดนเนี่ยทำให้สเปนเป๋เหมือนกันนะฮะแล้วถ้าวันนี้เจอโมร็อกโกที่บอลกำลังมั่นใจครับในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่กลัวใครแล้วเนี่ยตบเบลเยียมเสมอกับโครเอเชียได้แล้วเจอกับสเปนเนี่ยผมคิดว่าวันนี้น่าจะโมร็อกโก มีแท็กติกและก็มีภาพในหัวแล้วว่าจะต้องเล่นยังไงยังไงขอเลือกลองที่โมร็อกโกครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงรวยไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ วี พี อยู่แล้วหรือว่ากลุ่มในกลุ่ม ไลน์ แอดเนี่ยก็สามารถสอบถามพูดคุยได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจบทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราจะแจกรางวัลแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใครที่ได้ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับส่วนคนที่อยากรู้ว่าผมแทงอะไรต่อวันนะครับมี step สามแจกไหมมีข้อมูลแบ่งปันมากกว่านี้ไหมก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกับผมได้ที่ส่วนตัวนะครับ แอท ดับเบิลยู เค บี เอ ดับเบิล แอล นะครับย้ำอีกครั้งว่ามี at sign ข้างหน้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ